ท่านภิกษุสามเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท สำหรับวันนี้ก็ยังเป็นวันที่ 24 กรกฎาคม 2527 เป็นวันบันทึกเสียง เสียงชุดนี้ทำเป็นหนังสือด้วย เทปชุดนี้เป็นชุดที่จบ เล่มของหนังสือเล่มหนึ่งจะได้ไม่โตนัก ตอนนี้ก็ขอพูดถึงการตายวาระที่สาม วาระที่สามนี่ผมตายอายุเมื่ออายุ 27 ปี เคยบวชเป็นพระนานแล้ว หลังจากการที่บวชเป็นพระอยู่กับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตอนนั้น มีวันหนึ่งขณะที่ผมไปเรียนนักธรรมกลับมา ที่วัดปรากฏว่ามีรูปหล่อพระศรีอาริยเมตไตร แห่ไปจากวัดไล ที่จังหวัดลพบุรี เอาไปที่วัดบางนมโค แล้วก็ตอนกลางคืนของคืนที่สอง หลวงพ่อเวลาตีสองหลวงพ่อปานท่านไปอยู่ที่หน้า พระศรีอาน กับตาเชิดซึ่งเป็นลูกศิษย์เป็นคนมีอายุมากแล้ว แล้วก็ตาเชิดมาปลุกผม ขณะที่มาปลุกผมนั้นปรากฏผมตื่นแล้ว เพราะว่าหลังจากที่ผมบวชกับหลวงพ่อปานแล้วถึงเวลาตีสองทุกคืน ผมก็ลุกขึ้นเจริญกรรมฐานตามปกติของผม ตามแบบฉบับเพราะว่าการบวช เป็นการบวชเพื่อต้องการจะรู้จักสวรรค์นรกด้วยความจริง และก็ไปเที่ยวสวรรค์นรกให้ได้โดย การตั้งใจไว้อย่างนั้น แต่ก่อนจะบวชก็ไปหาไปพบพระที่มีความสำคัญหลายท่าน ที่สำคัญจริงๆมีอยู่10 องค์ ท่านแสดงออกถึงความสามารถเจริญกรรมฐานผมจนผมมีความเลื่อมใส การท่านแสดงออกไม่ใช่นั่งหลับตาให้ดู ท่านพูดทุกอย่างที่ผมผ่านมาถูกหมด แต่ละองค์พูดเหมือนกันเหมือนกับตาเห็นมา ถึงแม้ว่าในขณะอดีตใกล้ปัจจุบันคือการที่จะเดินไปหาท่าน เราพบอะไรบ้างบางครั้งก็พบสิ่งที่ประหลาด นั่นก็คือจะไปหาพระก็ไปเจอสาวกลางทางซะนี่ ก็เลยต้องไปพะวงอยู่กับพระผู้หญิงประเภทนั้นเขาก่อน เพราะเธอยิ้มแย้มแจ่มใสคุยสนุกสนานตามกำลังใจแล้วก็ไปหาพระ ไปถึงท่านก็ว่าก่อนจะมาหาฉัน มาถึงก็ตามทางมาเจอขนมหวานเขาจะไม่ชื่นใจไหม พอได้ฟังก็ชอบใจว่าพระนี่ท่านรู้จริงๆแล้วต่อมาก็ได้คุยถามท่านคุยกันแล้วก็ถามท่านว่าไปเที่ยวสวรรค์นรกได้ไหมครับ ท่านบอกนรกสวรรค์มันใกล้เหลือเกินนี่ ความรู้ของพระจริงๆเนี่ยเขาไม่รู้แค่สวรรค์นรกนะ เขารู้ถึงพรหมโลกเขารู้ถึงนิพพาน ว่าพระจริงๆที่ตั้งใจบวชพระพุทธศาสนาต้องรู้อย่างนี้ทุกองค์โอ้โหท่านยืนยัน ถามว่าพระที่ไม่รู้อย่างนั้นมีไหมครับ ผมเจอมาหลายองค์ท่านบอกไม่รู้ท่านก็บอกว่ามี ท่านบอกว่าท่านพวกนั้นไม่ได้ตั้งใจบวชที่ความจริงจังความจริงว่าบวชมาตอนแรกอาจจะไม่มีศรัทธา บวชมาด้วยประเพณีคือถึงประเพณีถึงการจะบวชก็บวช บางคนเป็นฆราวาสลำบากยากแค้น เห็นพระมีความเป็นสุขก็บวชแต่ความจริงเป็นพระไม่มีความสุข จะต้องแสวงหาทุกข์ไว้เป็นปกติพระต้องรู้จักทุกข์ เมื่อท่านอธิบายฟังผมไม่ขอพูดมากพูดมากเสร็จเศษนั้นนี้ไม่พอ ก็เลยอยากจะบวชกับท่านอยากจะไปเที่ยวนรกสวรรค์ ทั้ง10ท่านบอกว่าฉันไม่สอนให้คุณ เพราะคุณไม่ใช่คู่ปรับกับฉัน ก็ถามท่านว่าคำว่าคู่ปรับหมายความว่าอย่างไร เพราะคำว่าคู่ปรับต้องทำบุญร่วมกันมาแต่ชาติก่อนๆจึงจะสอนกันได้ การสอนเบื้องต้นเป็นของลำบากต้องคู่ปรับ ถ้ามีความรู้มั่งแล้วฉันซ่อมให้ได้อะไรบกพร่องฉันสอนให้ได้ มาขั้นสุดท้ายก็ถามว่าใครครับไอ้จิตศรัทธาอยากจะบวชเพราะอยากไปเที่ยวสวรรค์นรกมันมี มาตั้งแต่คราวไปได้ตั้งแต่อายุ7 ปี มันก็ก้องอยู่เสมอว่าต้องลงนรกไปเที่ยวในเมืองนรกด้วยตนเองให้ได้ ต้องขึ้นไปหาเทวดาให้ได้ไปที่วิมานของเทวดาให้ได้ รวมความไม่ก้องอย่างนี้ท่านก็เลยบอกว่าถ้าต้องการจะรู้จริงๆก็หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ที่แต่กุลว่าเธอมีความเคารพนับถือนั่นแหละเป็นคู่ปรับกับเธอ ถ้าเธอบวชกับท่านศึกษากับท่านไม่ช้าจะได้เพราะเคยรู้หัวใจกันมา รู้ด้านชีวิตจิตใจกันมาเดิม หลังจากนั้นมาเมื่อมาพบหลวงพ่อปานก็บวชเรื่องรายละเอียดอยู่ในประวัติพ่อปานแล้วนะ ถ้าต้องการจะรู้รายละเอียดให้ไปอ่านที่นั่น เมื่อบวชแล้วหลังจากนั้นเมื่อหลวงพ่อปานท่านให้ตาเชิดมาตาม เวลาตี 2 เสร็จ ขึ้นมาผมก็ตื่นแล้ว เตรียมตัวจะเจริญพระกรรมฐาน เสียงคนเดินมาหน้าประตูก็แย้มประตูไปดูกำลังคลอง สังฆาฏิเรียบร้อยกำลังจะนั่ง เห็นได้เชิดเข้าแต่เชิดก็ยกมือไหว้บอกท่านครับ ท่านใหญ่หลวงพ่อปานนี่เขาเรียกท่านใหญ่ ท่านใหญ่นิมนต์ให้ไปหาที่ข้างหน้าพระศรีอริยเมตไตรกลางศาลา พอฟังก็เป็นคำสั่งพ่อปานผมก็ถามต่อไป คำสั่งต้องเป็นคำสั่ง ครูบาอาจารย์ต้องหวังดีเสมอ ไปหาท่าน ไปกราบกราบท่านก็บอกกราบพระศรีอานซะ เวลากราบลงไปนึกถึงพระศรีอริยเมตไตรกราบครั้งแรกนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน กราบครั้งสองนึกถึงพระศรีอริยเมตไตร กราบครั้งที่สามนึกถึงบรรดาพระสาวกทั้งหลายที่เป็นพระอรหันต์ เวลาที่ผมกราบไปใจผมนึกผมก็เห็นภาพ เพราะว่าการเห็นพระพุทธรูปในอก เป็นประจำนึกถึงภาพอะไรขึ้นมาก็พบภาพทันที โดยเฉพาะองค์สมเด็จพระชินสีห์เวลาที่ผมกราบพระพุทธรูป ความจริงผมไม่เห็นพระพุทธรูปองค์นั้นหรอก ผมเห็นพระพุทธเจ้าหลังจากก่อนที่ผมจะตายครั้งแรก เวลานี้ก็ติดตาจิตใจปกติไปไหนผมก็เห็นผมเรื่อยเป็นปกติตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมา และเห็นได้ชัดเจนแจ่มใส เวลานี้สวยกว่านั้นแพรวพราวเป็นระยับ เมื่อผมกราบเสร็จหลวงพ่อปานก็บอกว่าเธอจงปรารถนาพุทธภูมิอย่างฉัน ผมก็กราบเรียนแล้วบอกว่าคนอย่างผมปรารถนาพุทธภูมิไม่ได้ครับ วาสนาบารมีก็ดี ความดีก็ดีไม่พร้อมที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ และก็ไม่พร้อมที่จะเป็นพระพุทธเจ้า หลวงพ่อปานท่านบอกเธอรู้อะไรก็รู้ได้ทำไมไม่รู้อดีต อดีตที่ผ่านมานะเธอปรารถนาพุทธภูมิมานานแล้ว เวลานี้มันก็เป็นเวลาใกล้จะบรรลุอภิเษกใกล้จะเต็มไม่ใช่ใกล้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ใกล้จะเต็มต้องคนปรารถนาพระโพธิญาณต่อ เมื่อท่านว่าอย่างนั้นผมก็ยอมรับ ท่านบอกให้ปฏิญาณตนปรารถนาพุทธภูมิผมก็ว่า เพราะว่าแล้วไอ้เสียงมันเบาไปหน่อย ท่านบอกไม่เอาว่าอย่างฉันให้ชัดเจนแจ่มใสแบบนี้ท่านก็นำแล้วผมก็ว่าด้วยความจริงใจ หลังจากนั้นท่านบอกอธิษฐาน ถ้าอธิษฐานก่อนพระท่าข้าพระพุทธเจ้าจะได้บรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้าในอดีตกาลแล้ว ขอยกพระศรีอานนี้ขึ้น แล้วก็ท่านก็กราบตั้งคุกเข่าเอาสองมือเข้าประคองแท่นพระ พระก็ขึ้นพระศรีอานเขายกตั้ง7 คนหรือ8 คน8 คนหลังไม่ยืดนะหลังงอ ท่านได้คลองสองมือยกขึ้นแบบเบาๆมันก็ผ่านเบาๆแล้วท่านวางขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็วาง เธอบอกว่าคุณยกบ้างผมก็ยกบ้างละที่ทำแบบท่านขี้ตามช้าง ช้างขี้ก้อนใหญ่ผมขี้ไม่ออกเลย เอามือก็ขยับเข้ามือลู่พระไม่ขยื่น เธอก็บอกว่าเธอวาสนาบารมียังอ่อนลุกขึ้น สองมือจับแท่นพระ ยกขึ้น เท่านั้นแหละครับยกขึ้นเร็วเลยเบาอยู่ ขึ้นขึ้นลงลงแบบนักกีฬา 2-3 ครั้งแล้วก็วางวางแล้วก็กลับ ท่านบอกว่าเธอปรารถนาพุทธภูมิได้เธอต้องเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ท่านว่าแน่ผมก็แน่กับท่านแต่ใจมันก็ไม่แน่ หลังจากนั้นท่านอธิษฐาน ว่าชีวิตของเธอจะอยู่ไปสักกี่ปีอายุเท่าไรจึงจะตาย เขาว่าถ้าอายุเท่าไรตายให้ยกขึ้นถ้ายังไม่ตายยกไม่ขึ้นก็ไล่ไปไล่ไปไล่ไป พออายุ27ยกขึ้นเบาเวงเหมือนก่อน วางแล้วก็กราบพระ ท่านบอกอายุ27หมดอายุเธอแต่ความจริงท่านรู้ หากว่าท่านจะบอกเฉยๆนี่เราคงจะไม่เชื่อ จึงทดลองยกพระศรีอานดู หลวงพ่อปานเนี่ยผมเชื่อว่าท่านรู้แน่เพราะวันเวลาตายของท่านท่านบอกล่วงหน้า3 ปี ไป3 ปีข้างหน้านะวันขึ้นเท่านั้นแรมเท่านั้นเวลาเท่านั้นฉันจะตาย แล้วก็ท่านตายตรงเป้งเวลาจะตายจริงๆก็ไม่ได้ป่วยไข้มาสบายนอนคลอกคลอก ก่อนหน้านั้นตอนเช้าท่านก็พูดเจ้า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  แต่ประกาศว่าหลังจากเที่ยงวันแล้วฉันจะไม่พูดกับใคร ใครมีธุระอะไรพูดกับฉันได้ก่อนเที่ยง ก็รวมความว่าท่านก็เป็นตามนั้นหลังจากเที่ยงท่านไม่พูดเลย ถึงเวลานาฬิกาตีเป่งวาระแรก 6 โมงเย็น ท่านลืมตาแพลบหลับตาแพลบไปเลยที่ประจรดับพร้อมกัน เรื่องของท่านท่านทราบได้ทำไมเรื่องของผมจะทราบไม่ได้ เพราะตามปกติแล้วเรื่องของตัวทราบยากเรื่องของอื่นทราบง่าย หลังจากนั้นมาเมื่อพ่อปานมรณภาพแล้ว ขอโทษ หลวงพ่อปานก็บอกว่าต่ออายุเสียเธอยังไม่ควรจะตายเมื่ออายุ27 ปี ผมก็นึกในใจว่าถ้าผมตายอายุ27 ปีผมก็เป็นพรหม เพราะเวลาที่ผมเจริญกรรมฐานผมไปพรหมเสมอ ผมขึ้นไปครั้งแรกพรหม ขึ้นไปบรรดาพวกพรหมก็ว่าเงียบเขาจริงวันนั้นไม่เงียบ เราก็เจียวเจ้าเจียวเจ้าเพื่อนเก่ามาแล้วเพื่อนเก่ามาแล้วดีอกดีใจ แล้วต่างคนต่างก็บอกว่าเพื่อนเก่าลงไปไม่ทันหมดอายุพรหม ตั้งใจจะไปบำเพ็ญบารมีกลับตายคราวนี้ไปอยู่สูงกว่าเดิม ผมเข้าใจว่าจากพรหมชั้นที่9อาจจะเป็นพรหมชั้น10ที่1ก็ตามเรื่อง ผมไม่เคยนึกว่าไอ้เรื่องนิพพานผมจะไปไหน ผมเข้าใจว่าผมเป็นพรหมชั้นนี้ เมื่อตายแล้วอาจจะเป็นพรหมชั้นโน้นที่สูงกว่าพรหมนี่เป็นชั้นจริงๆ ความรู้สึกมีเท่านั้น ตอนนี้เวลาเจริญกรรมฐานผมก็มั่นใจผมคิดเลยว่าตายคราวนี้ผมจะไปเป็นพรหม ผมก็ไปชั้นพรหมชั้นพรหมทุกวัน เวลาที่ไปถึงนั้นวิมานก็มีวิมานว่างไม่มีใคร พรหมไม่มีนางฟ้าเป็นบริวาร ถ้ามีนางฟ้าบริวารฌานแตกแน่ ขึ้นไปวิมานเงียบไม่มีใครเลยผมก็ไปนั่งเล่นนอนเล่นผมสบายๆดีไม่ดีตอนหัวค่ำ ท่องหนังสือทบทวนความรู้เสร็จประมาณ4 ทุ่ม ผมก็ไหว้พระเสร็จ สมาทานเสร็จ ผมก็กลับมานอน เวลานอนผมก็รวบรวมใจพุ่งปราดไปวิมานของผมผมก็เป็นพรหมเหมือนกัน ผมก็นอนแข็งที่นั่นปล่อยร่างกายมันนอนตามสบายข้างล่าง ถึงเวลาใกล้ตี 2อีก5 นาทีผมก็ลง ผมทำอย่างนี้เกือบทุกวัน ผมจะมีความมั่นใจว่าผมตายเมื่อไรผมจะไปเป็นพรหมเมื่อนั้น แต่ว่าหลังจากนั้นมาเมื่อพบวันท่านบอกต่ออายุผมก็ไม่อยากจะต่อ ท่านบอกไปต่อไม่ยากเอาปลามาหนึ่งตัวปล่อยปลาหนึ่งตัวได้1 ปีผมก็เฉย ต่อมาวันหนึ่งท่านซื้อปลามากระมังใหญ่ ไม่รู้กี่ตัวตัวเล็กบ้างแหละมันก็ยังกระมังใหญ่มาก แล้วให้พระไปตามผม เมื่อไปตามไอ้ลิงดำมาที่ <coughs> พอไปตามมาแล้ว ท่านก็บอกว่าเอาคุณช่วยปลาไปปล่อยที่นะ ผมก็นำปลาไปปล่อย ผมนึกว่าปล่อยแทนท่าน พอกลับมาล้างกระมังมากระมังมาวางที่เดิมก็ไปกราบท่าน ท่านว่าเป็นอมแกต่ออายุแล้ว <coughs> ปลาทั้งหมดฉันซื้อให้แก แกอายุ27ต้องไม่ตาย ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร <coughs> ตายหรือไม่ตายผมก็ไม่ว่าเพราะว่าตัดสินใจเผื่อว่ามันจะตาย ผมก็เร่งรัดกำลังใจของผมเรื่อยๆแต่การเร่งรัดผมไม่นั่งไปนั่งหลับตาปีนั่งภาวนาที่ไหนหรอก เวลาจะไปไหนนั่งที่ไหนถ้าไม่มีเพื่อนคุยผมก็เห็นพระผมตลอดเวลา เวลาจะดูหนังสือผมก็เห็นพระก่อน เห็นพระแล้วผมขอพรขอให้จำสื่อได้แม่นๆง่ายๆและมีความเข้าใจเป็นตลอดเวลาก็รู้สึกมีประโยชน์ ตำราบาลีที่ก็ว่ายากๆแต่ผมเรียนเขาไม่มากได้นิดหน่อย อย่างอะไรสังขยาก็ดีอังคยาก็ดีพวกนี้เขาว่ายาก ผมไม่มีความรู้สึกว่ายากเลย ดูตำราแล้วเข้าใจ ต่อมาเมื่ออายุได้27 ปีตอนนั้นอยู่วัดประยุรวงศาวาส เข้าไปเรียนบาลีอยู่ในกรุงเทพ ตอนนั้นเป็นปริญญาแล้วอายุ27นี่เป็นปริญญาแล้ว ก็มีพระท่านทำยาขนาดหนึ่ง <coughs> ทุกองค์ฉันแล้วรู้สึกว่าสบาย ผมก็อยากจะมีกำลังร่างกายปลอดโปร่งกับเขาบ้างแล้วเป็นนักเทศน์แล้วด้วย ก็ขอท่านฉัน พอฉันไปประเดี๋ยวเดียวท้องถ่าย3 ครั้งหมดแรง คราวนี้ตามันเริ่มสั้นมาทีละหน่อยหน่อยสายตาที่มองไกลๆมันเห็นสั้นเข้ามาสั้นเข้ามาสั้นเข้ามา จนทั้งพระกับเณรนั่งข้างๆ 2-3 องค์ไม่เห็น พอไปเห็นก็หมดความรู้สึกภายนอก ข้างนอกใครจะไปใครจะมาก็ไม่เห็นหมด เขาพูดกันผมก็ไม่ได้ยินหมด แต่ความรู้สึกในขณะนั้น มันเป็นความรู้สึกแตกต่างกับที่ตายมาแล้วคือมันยังไม่ตายจริง อย่างที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าสลบแต่ความจริงสลบมันไม่มีความรู้สึก ไอ้นั่นก็ไม่ใช่สลบผมเข้าใจว่ากำลังของจิตเป็นฌานมากกว่า หากว่าท่านจะถามว่าเป็นฌานด้วยอาการยังไงนั่งเปลืองหรือเปล่าเลย ตอนนี้เป็นการศึกษาน่าจะศึกษามีความเข้าใจไว้นะ ผมไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่ผมเอาจากจริยาที่ผมประสบมาเอง มาเล่าสู่พวกคุณฟัง นั่นคือว่าเวลาที่ผมป่วยก็ปกติผมจับเห็นภาพพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา คือพระพุทธรูปทองคำที่ผมชอบ แล้วก็ภาพพระพุทธเจ้าที่ท่านแสดงพระองค์ให้ปรากฏ หลังจากการบวชวันที่สอง เมื่อปรากฏชัด แล้วว่าหลังจากที่ตายครั้งที่สองก็ได้ภาพนั้นเหมือนกัน แต่ลีลาการนั่งต่างกันแต่เหมือนกันจริงๆสวยมาก มันจับจิตจับใจเพราะผมชอบสวยๆเมื่อเป็นหนุ่มๆจะเป็นฆราวาสผมก็ชอบสวยๆเหมือนกัน ใครสวยผมก็ชอบ แต่ตอนเป็นพระมานี่ผมชอบ พระพุทธเจ้าสวยๆวางสาวๆสวยๆเคยไปยุ่งกับแกคงสู้แกไม่ได้ ผมเลิกสู้ตั้งใจไม่สู้ตั้งแต่บทวันแรกก็เลยไม่คิดจะสู้ต่อไป ก็รวมความว่าผมก็ชอบสวยๆเห็นท่านสวยๆภาพสวยมันชอบเห็นท่านทุกวันทุกเวลาเดินบิณฑบาตผมเห็นผมตลอด นั่งอยู่ไม่มีใครควรเห็นตลอดเวลาดูหนังสือเห็นท่านอยู่บนหัวผมเลย ผมให้ท่านเอานึกว่าท่านอยู่บนหัวผม จิตใจใสสว่างจำอะไรได้ดี เวลาป่วยไข้ไม่สบายไปนั้นมาท้องถ่ายครั้งแรกผมก็นึกในใจ ว่าอาการอย่างนี้มาอีกแล้ว เราสู้ ที่ว่าเราสู้ก็เลยจับอารมณ์เบาๆ ผมไม่ทำอะไรหนักผมก็ภาวนาพุทโธ ให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ ใจก็จับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เคยเห็นชัดมาก และพระองค์ก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ไม่เคยพูด ต่อมาความรู้สึกภายนอกหมด อารมณ์ภายนอกดับ ร่างกายไม่รู้สึกตาไม่ได้ยินไม่เห็นหูไม่ได้ยิน แต่มีความรู้สึกของตัวเองว่าตัวเองอยู่ในร่างกาย สภาพของตัวเองเป็นพรหมใสชัดเจนมาก สวยงามกว่าเก่ามาก แต่ว่ายังไม่ไปไหนตัดสินใจมีความรู้สึกว่าเราควรจะอยู่และเราควรจะไป อันนี้เป็นเครื่องเตือนใจบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรและบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ว่าลักษณะของการเข้าฌานตายเนี่ย ที่แรกผมเรียกคนเข้าฌานตายต้องลุกขึ้นมานั่งขัดสมาธิ ชักปุบคำแล้วภาวนาตัวตรงความจริงไม่ใช่อย่างนั้น คำว่าฌานคืออารมณ์ชินของสมาธิอารมณ์ที่เป็นมหากุศล เวลานั้นผมนึกเบาๆนะผมไม่ทำเครียด ไม่ใช่มีอารมณ์ตึงเป่งอาการตึงเป่งนี่ผมก็ไม่ชอบ ว่าตึงทีไรมันไปไม่ได้สักที ต้องใช้อารมณ์เบาๆอยากจะไปไหนก็ไปได้ นี่พอให้ใจเบาๆสบายๆนึกจิตเป็นสุขเห็นภาพพระก็สบาย พอหมดความรู้สึกภายนอกก็มีความรู้สึกว่าร่างกายเห็นชัด เห็นร่างกายเดิมเนี่ยเหมือนกับถ้ำใหญ่มาก เรียกว่าถ้ายืนต่อตัวสองสามคนไม่เห็นไม่ไปถึง แล้วก็นึกในใจว่าเราจะอยู่ดีหรือไปดี ก็คิดอีกทีว่าถ้าอยู่ดีกว่าเก่าเราจะอยู่ ถ้าอยู่แล้วไม่ดีกว่าเดิมเราจะไม่อยู่เสียเวลาเปล่าๆก็ตัดสินใจไม่ได้หลังจากนั้นก็นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อธิษฐานว่าข้าพเจ้าควรจะอยู่หรือควรจะไป ไปไหนไปพรหมวิมานเห็นชัด แล้วก็บนอากาศเต็มเพื่อแพรวพราปริยับเทวดากับพรหมพระอริยะเต็มไปหมดสดชื่นเหลือเกิน แต่ว่าทุกท่านไม่มีใครกวักมือเรียก เพียงแต่ว่ายิ้มใคร่ครวญให้ดีก่อนใคร่ครวญให้ดีก่อน ท้าวสามดีพรหมมายืนข้างหน้าบอกจงใคร่ครวญให้ดีจะไปหรืออยู่ใคร่ครวญให้ดี ผมก็เลยนึกในใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าถ้าหากว่าคนอยู่ หรือคนไปถ้าคนจะอยู่ค่อยมีฉัพพรรณรังสีรัศมีอุปการพุ่งมาเป็นเพดาน ถ้าหากไม่ยังไม่ควรอยู่ควรจะไปขอเห็นว่าไม่เห็นอะไรปรากฏเลย พออธิษฐานเสร็จก็มีรัศมีอุปการพุ่งมาเป็นแสงรุ้ง เป็นเพดานแผ่อยู่พักหนึ่งหายไป ผมคิดว่าท่านบอกว่าคนอยู่ ก็ตัดสินใจใหม่ว่าถ้าอยู่ดีกว่าเดิมขอมีรัศมีพุ่งมาใหม่และเป็นทักษิณาวัตร ถ้าหากว่าอยู่จะไม่ดีกว่าเดิมอย่าให้รัศมีพุ่งมาอีกเลย ก็ปรากฏรัศมีพุ่งมาใหม่เป็นทักษิณาวัตร สวยสดงดงามมากครู่หนึ่งก็หายไป ก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นต้องอยู่ เวลานั้นก็ปรากฏว่ามีเทวดาท่านหนึ่งคือพระอินทร์ ตอนนั้นท่านแต่งตัวชุดสีขาวผมเห็นขาวหมด นุ่งผ้าธรรมดาธรรมดาเป็นผ้าพื้นมีผ้าสบายเฉียงก็สีขาว ท่านเข้ามามียาก้อนหนึ่งเหมือนก้อนดิน เพราะว่าคุณ ฉันยาก้อนนี้เสีย และการที่คุณรับเทศไว้ที่จังหวัดสมุทรสงคราม วันมะรืนนี้ไม่ต้องการไม่ต้องให้ใครไปแทนคุณไปเองได้ร่างกายปกติ รับยาเข้ามาฉันรสเหมือนดิน หลังจากนั้นก็มีความรู้สึกตัวตื่นขึ้น แต่เวลาประเดี๋ยวเดียวตามความรู้สึก แต่ว่าเพื่อนพระบอกว่าเวลาสิ้นไป8 ชั่วโมงเศษ ดีว่าสมเด็จพุทธาจารย์ว่า ท่านเป็นพระที่ควรไหว้อย่างยิ่ง เป็นพระที่มีอารมณ์บริสุทธิ์มาก แต่เยอะจะบริสุทธิ์ขนาดไหนนะผมไม่ทราบอย่าถามผมนะ ผมรู้ของผมคนเดียวก็พอ ว่าวันนี้ผมไหว้หมดตัว ไม่ใช่ว่าเฉพาะมือเฉพาะหน้าผากของผม ท่านยับยั้งห้ามไม่คนอื่นมายุ่งกับร่างกายของผม นั่นดีไม่ดีเขายกขึ้นเชิงตะกอนไปแล้วผมไม่มีสตังค์ ผมเป็นนักเทศแต่ผมมีสตางค์ติดกระเป๋าไม่ถึง10 บาทตลอดเวลาผมเลี้ยงพระเลี้ยงเณรหมด ก็รวมความว่าผมก็รอดตายมาได้เวลานี้ถือว่าเป็นการประลองความตาย การตายคราวนี้มีประโยชน์ มีประโยชน์ที่มีการเข้าใจว่าการเข้าฌานตายเป็นยังไง ในเมื่อไปดูหลวงพ่อปานที่จะตาย เข้าฌานตายถึงไม่ลุกนั่ง เพื่อนอนธรรมดาธรรมดาอารมณ์ปกติ เห็นหายใจปกติไม่มีอาการเครียดปึ้งปังทำท่าเหมือนจะเดินสมถะภาวนา หรือวิปัสสนาภาวนาเป็นฌานดิ่งไม่ใช่อย่างนั้น และผมเวลานั้นไม่ใช่จะเรียนแบบหลวงพ่อปาน เวลาว่าป่วยไข้ไม่สบายผมเกิดความไม่แน่ใจว่าชีวิตผมจะอยู่หรือไม่อยู่ผมคิดเสมอนะครับ เวลานี้ยิ่งป่วยเวลาที่พูดผมก็มีความรู้สึกอย่างนั้น ที่พูดเวลานี้มีความห่วงว่าผมป่วยเป็นปกติ เดินก็โซนหน้าโซนหลัง หน้าก็หมดงงทุกวันนับเป็นเวลา2 เดือนเศษมาแล้ว ยิ่งใกล้ระยะเวลาที่จะบันทึกเสียงนี่มันจะเป็นหนัก ผมก็ไม่ไว้ใจในชีวิตของผม ผมอาจจะคาบสิ่งที่มีความรู้สึกเป็นคุณประโยชน์หนีไปแต่หนีจากท่านไปเอาไปเมืองผีสมุทร ผมเกรงว่าความ รู้สึกประเภทนี้จะดีหรือไม่ดีตามคนอื่นนะผมไม่ทราบ แต่ผมคิดว่ามันเป็นคุณประโยชน์สำหรับผมก็เลยมารีบคายไว้ซะก่อน การที่กลืนไม่หมดแต่ผู้เดียว เป็นว่าขอให้ท่านทั้งหลายพึงมีความเข้าใจ การเข้าฌานตายเขามีสภาพแบบนั้น ก็ขอทุกท่านเอาแบบนี้ยามปกติ ตอนเช้ามืดอย่าลืมใช้อารมณ์ของกรรมฐานตามที่ท่านจะพึงทำได้ ใช้กำลังให้ถึงที่สุดแต่อย่าให้เครียด ท่านที่ได้มโนยิธิพุ่งกายไปนิพพานก่อน กายไหนนะอธิสมานกาย ปล่อยให้ใจสบายต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วิมานของเราหรือวิมานของท่านก็ได้ แล้วก็ตัดสินใจว่าร่างกายพังเมื่อไรเขามาที่นี่เมื่อนั้น แล้ววันนั้นทั้งวันถ้ายามว่างมีอยู่ จงเจริญพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและโลกของนิพพาน สำหรับท่านที่ปฏิบัติในด้านสุขาวิปัสสโก ก็จับพระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เคยเห็น ก็ใช้พระพุทธรูปแทนองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ลักษณะใดก็ได้ จะนึกภาวนาในใจเมื่อไรก็ได้เวลาคุยกับเพื่อนเดินไป มีธุระเราไม่สามารถจะภาวนาได้ก็ใจนึกถึงภาพ ถ้าต้องการจะทราบต้องการจะพูดกับใครนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าเสียก่อน และขอบารมีขององค์สมเด็จพระชินวร ได้โปรดสงเคราะห์การตัดสินใจถูกต้องและรวดเร็ว เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท กำลังใจทุกวันของท่านจะมีความสุข ถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าของโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ แต่ว่ากำลังใจของเรานั้นจะมีความสุขสดชื่น ผมคิดว่าตายแล้วอย่างเลวไปสวรรค์ได้แน่ แต่ถ้าว่าถ้าอารมณ์แบบนี้แสดงสัญลักษณ์ถึงการเป็นพรหม ก็เข้าใจว่าทุกคนก็ต้องไปเป็นพรหมแน่นอนอรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร สัญญาณบอกหมดเวลาหมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี